ตำรวจทำแบบนี้ได้ยังไงวะ ลุงเขาก็สูญเสียภรรยาเขาอยู่แล้วอะ แล้วพวกมึงยังให้เขาเป็นแพะรับบาปเพื่อที่จะปกป้องเป็นขยะสังคมแบบนี้เหรอวะ แล้วเสือกเอาความชั่ว ไปโยนให้กับลุงผู้สูญเสีย แล้วพวกมึงก็พยายามทำทุกอย่างให้เขารับสารภาพ ทั้งเอาถุงคลุมเขา ทั้งทรมานเขา จนเขาต้องรับสารภาพ พอเรื่องมันแดงขึ้นมา ก็ไม่เห็นมีหมาตัวไหน ออกมาขอโทษลุงเลย ทั้งโรงพัก มีแต่พูดว่าลุง เดินเข้ามาสารภาพผิดเอง แล้วเมื่อวานในรายการถกไม่เถียง ตำรวจได้ส่งคลิปมาให้หกคลิป ซึ่ง มันยิ่งพยายามสร้างหลักฐานใหม่ขึ้นมาแก้ตัว หรือพยายามจะทำให้ตัวมันพ้นผิดอะไรก็แล้วแต่ ทางที่ดีนะ พวกมึงช่วยอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ เพราะว่ายิ่งพูดยิ่งผิด ทำให้สถาบันตำรวจเขาเสื่อมเสีย อยากให้ทุกคนช่วยฟังคลิปนี้ คลิปที่ลุงพูดถึงป้าบัวผัน ซึ่งมันเป็นคำพูดที่แสดงออกมาจากหัวใจของลุง ซึ่งมันช่างแตกต่างกับคนภายนอกมองว่า ลุงเป็นคนที่สติไม่ดี เป็นคนเร่ร่อน เป็นคนที่พูดจาไม่รู้เรื่อง เป็นแอลกอฮอลิซึม ฟังแล้วไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเลยว่า นี่เหรอ เป็นคำพูดของคนที่สติไม่ดี
เพราะว่าตอนนี้ผม จะบวช จิตใจผมก็ไปถึงที่บ้านเขาแล้วอ่า แค่ผมทำให้เจ้านายนะ เจ้าหน้าที่เนี่ยปวดหัววุ่นวายผมก็พอ เดือดร้อนไปด้วยผมยังเสียใจอยู่นะผมยังคิดถึง เมียผมไม่เคยมีนอกจากคนอื่นจะไปหาเรื่องมัน แล้วมันก็เป็นคนที่ว่า มึงหาเรื่องกูก่อนนั่นแหละมันอาละวาดเลย บ้านเขาเรียกกันเองว่าเป็นผัวเป็นเมียกัน
อ๋อแค่สนิทกันเขาก็เลยคิดว่าเป็นผัวเป็นเมีย
เป็น เออแค่เป็นเพื่อนกัน กินเหล้าก็กินเหล้าด้วยกัน มันก็มีแค่นั้นเอง
ไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรแค่
เออ
แหละมาทำไมไม่อยากไปบำบัดแล้วล่ะ
ไม่ไปแล้วบวชเป็นพระดีกว่า
มันจะได้
ผมก็เสียใจขอดวงวิญญาณเมียผมอะ ไปสิ่งที่ดีๆอ่าเดี๋ยวยังไงว่าเออ เขาจะบวชพระแล้ว บวชพระแล้วก็เออนั่นเนี่ยจะตั้งใจปฏิบัตินะ จะแผ่บุญกุศลดวงวิญญาณให้เขาไปที่สิ่งที่ดี ชาติหน้าท่านใดถ้ามีจริงก็ขอให้พบกัน